สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับช่อง มังกร วันนี้ผมมาวัดส้างพระอินทร์ และก็มีบ่อ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อยู่ตรงนู้น แล้วก็มี ลูกปั้น พญานาคอยู่ด้วย นี่ ตรงนี้ เป็นหางของสามตัวนี้ นี่คือ นาค พญานาค พญานาคอะไรนะ อ่ะ อันนี้ไม่รู้แล้วกัน <laughs> อ่ะขึ้นไปเลยเอาเร็วตามมา สูงมาก ไปดิ บรรยากาศแบบวังเวง โอ้โห ตรงนี้สูงมาก มันโคตรสูง นี่ท่านผู้ชมผมไปตักน้ำศักดิ์สิทธิ์มา น้ำแบบ มันรสชาติต่างจากน้ำกอง แล้วก็ไปต่อ มันสูงมาก ดูดิ โคตรน่ากลัวเลย นี่คือหางครับ หาง นี่ ตรงมันนี่หน่อย นี่ ถ่ายตรงนี้หน่อยตากล้อง ให้ให้คนดูอ่าน อ่านออกแล้วส่งคอมเมนต์มาด้วย เอาไปต่อเลย ถ่ายรอบๆ เงียบมาก เพิ่งออกจากบทเอ้ยที่สวดมา ถ้าทุกคนเคยขึ้นมาแล้วก็ลงไปบอกด้วย บ๊ายบาย สวัสดีครับ